Coach PKai พาเที่ยว ชมต้นงิ้วด่างหรือนุ่นด่างในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลของต้นงิ้วด่างหรือนุ่นด่างนะคะ จากสมาคมพืชสวนแห่งประเทศไทยค่ะ งิ้วด่างหรือนุ่นด่างนะคะ บอมแบกเซบาค่ะ ไม้ต้น เปลือกต้น และกิ่งสีเขียว มีหนามแหลมทั่วไป ใบประกอบแบบนิ้วมือ มีใบย่อย ห้าถึงเจ็ด ใบ มีแต้มด่างขาวบนแผ่นใบ ดอกสีขาวอมชมพู กลีบเลี้ยงรูปถ้วย กลีบดอกห้ากลีบ เมื่อบานจะพับมาทางโคนกลีบ ผลเป็นฝักทรงกระบอก มีพื้นสีเหลืองและมีเส้นสีเขียวคาด ตามยาว มีเมล็ดสีดำและเส้นไหมสีขาวอัดแน่นอยู่ภายใน งิ้วด่างเป็นไม้ลูกผสม ที่ปรับปรุงพันธุ์ให้เป็นไม้ประดับที่สวยงาม นิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับในภูมิภาคเขตร้อนทั่วไป ขึ้นได้ดีค่ะ ในที่มีความชุ่มชื้นและน้ำไม่ขัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ